อย่าคาดหวังมากจนเกินไป อย่ามั่นใจมากเกินพอดี สิ่งที่มีก็อย่าไปยึดติด แล้วก็อย่าฝากชีวิตไว้ที่ใคร ชีวิตคนเราเอาอะไรแน่ไม่ได้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงและพลิกผันได้เสมอ เผื่อใจไว้บ้าง เผื่อทางไว้ให้ตัวเองเดิน อย่าเพลิดเพลินกับคำยอแล้วก็อย่ารอความช่วยเหลือจากใคร นี่แหละครับ วิธีใช้ชีวิตที่ดีที่สุด เป็นกำลังใจให้นะครับ
วันนี้พักผ่อนกายา เห็นสังขารหลับฝันในยามนิทรา บทบังดวงตาด้วยดวงดาว ฟ้ายังมีมืดมิด ชีวิตย่อมมีมืดมน ใจคนย่อมแปรผันเป็นธรรม